ข่าวดีสำหรับเกษตรกร คนรับจ้าง ผู้ค้าขายฟังทางนี้ สำหรับผู้มีปัญหาหนี้สิน นำที่ดินไปจำนอง ขายฝาก หรือทำสัญญากู้เงินไว้กับเจ้าหนี้ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริการให้กู้เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน หรือซื้อที่ดินคืน หรือซื้อที่นาเช่า ให้กู้ตามหนี้ที่เป็นจริง วงเงินไม่เกิน สองล้านห้าแสนบาท
ผมชื่อนายธนพันธ์บุญพรมอ่อน บ้านเกิดอยู่ที่กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ อายุ สี่สิบเก้า ปี ก็ได้ประสบปัญหาเรื่องหนี้สินพี่คนหนึ่งเขาแนะนำว่าให้เราลองไปปรึกษากองทุนดูเผื่อเขาช่วยได้ ผมก็เลยไปปรึกษากองทุนนี้ดูครับ
วันนี้เราจะมาพบกับการติดตามลูกหนี้กองทุนหมุนเวียนจังหวัดปราจีนบุรีของนายธนพันธ์บุญพรมอ่อน ลูกหนี้กองทุนเกรดเอ ผู้ปลูกกล้วยไข่เพื่อการส่งออก
พี่พันธ์ประสบปัญหาอย่างไรบ้างครับถึงได้มาใช้กองทุนตัวนี้ครับ
ช่วงนั้นก็กิจทำเกี่ยวกับเกษตรเนี่ยครับมันขาดทุนบ่อยมากก็เลยแล้วก็เอาที่ไปเข้ากับธนาคาร
เป็นจำนองหรือขายฝากจำนองครับธนาคารอะไรครับ
เป็นจำนองครับ กสิกรไทยครับ
เป็นหนี้เท่าไหร่ครับ
ช่วงนั้นเป็นหนี้อยู่สามแสนสามเนี่ยครับ
ถูกฟ้องบังคับคดียังครับ
ฟ้องแล้วครับตอนนั้นฟ้องจนยึดทรัพย์ขายทอดตลาดเลยครับ
ยึดทรัพย์ขายทอดตลาดหาทางออกอย่างไรครับพอบังคับขายทอดตลาด
ช่วงแรกก็วิ่งหาดึงคนนั้นคนนี้มันก็ยังไม่ผ่านเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็มีเพื่อนเขาเขาแนะนำว่าลองไปตามไอ้กองทุนเผื่อเขาจะช่วยได้เพราะเขารับซื้อหนี้เราได้เขาว่าอย่างนี้ครับ
มีกำหนดชำระ ภายภายในกี่ปีครับ
กี่ปีอะค่ะ
สิบห้าปีครับ
สิบห้าปีเขาได้บอกไหมครับว่าให้ส่งแต่ละปีเนี่ยเป็นยอดเงินเท่าไหร่ครับ
ครับ เงินต้นสองหมื่นไม่รวมดอกนะครับ
ในปีแรกที่มาลงทุนทำกล้วยครั้งแรกนี่พื้นที่กี่ไร่ครับ
ปลูกครั้งแรกห้าไร่แล้วก็สิบไร่แล้วก็เป็นสิบห้าไร่ตอนนี้มียี่สิบห้าไร่ครับ
มีค่าจ้างอะไรไหมแรงงานต่างๆ
ก็จ้างเป็นบางครั้งบางคราวถ้าทำไม่ทันจริงเราก็จ้างคนแต่ส่วนมากใช้ชีวิตประจำวันในครอบครัวทำกันเองครับ
ครับก็คือ
ลดต้นทุนไปในตัว
ลดต้นทุนเรามีค่าแรงพวกค่าปุ๋ยเนี่ยซื้อไหมหรือว่าเราทำปุ๋ยเองครับ
ครับ ผมใช้ปุ๋ยคอกผสมเอง
ผสมเองใช้แรงงานในครัวเรือนเองด้วย
ใช่ ใช่
โอ้สุดยอดเลยพี่พันธุ์
ครับ
แล้วกล้วยอะค่ะส่งออกยังไงคะมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อหรือว่าเราไปขายเองคะ
อ๋อจะมี ทางลงเขามารับซื้อโดยตรงเลยครับครับ
รับซื้อไปแล้วเนี่ยพอทราบไหมว่าส่งไปตลาดไหนครับ
เขาส่งไปประเทศจีนเลยครับผม
อ๋อ
อ๋อส่งขายที่
ครับ
ต้องแสดงว่าต้องของเรานี่คัดคุณภาพได้ถึงส่งจีนได้ใช่ไหมครับ
จีนใช่ไหมคะ
ครับคือเราต้องทำให้ได้เกรด เอ ให้ได้มากที่สุดครับ
แล้วผลผลิตต่อสัปดาห์ได้เท่าไหร่
สัปดาห์ตกประมาณหมื่นหนึ่งถึงหมื่นหมื่นแปดต่อสัปดาห์ครับประมาณนี้
สามารถส่งคืนกองทุนไหวไหมครับ
ได้ ไปครับ
ไหวและเลี้ยงในครอบครัวได้ใช่ไหมครับ
อ่า ได้ครับ
นอกจากนี้ทางครอบครัวพี่พันธ์ยังได้จัดทำบัญชีครัวเรือน
อืม
บัญชีต้นทุนประกอบอาชีพ เพื่อจัดสรรรายได้ของครอบครัว และสามารถชำระหนี้กองทุนได้ตามระยะเวลาที่กำหนด
ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินแบบผมไปปรึกษาทางกองทุนนี้ได้เลยครับ ดอกน้อยผ่อนนาน สงวนที่ดินที่ทำกินยังอยู่
ช่องทางการติดต่อขอรับความช่วยเหลือ และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอ และ ธกสตามภูมิลำเนา